สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ ในช่วงของ Top Eleven วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปตามติด ทีมซอกินดิบ FC นะครับ พบกับ บ้าน FC นะครับบ้าน FC นะครับ วันนี้สอกินดิบ FC ไปเป็นทีมเยือนให้บาน FC นะครับ บาน FC นี่ก็เป็นทีมจากประเทศไทยเรานี่แหละครับ เนี่ยผู้จัดการทีมเป็นทีมชาติไทยนะครับเห็นไหมครับ บ้าน FC นะครับ เราไปดูการเตรียมทีมของทั้งสองทีมกันนิดนึงนะครับ ทั้งสองทีมก็ วันนี้มาในระบบ ที่เขาเรียกว่า น่าจะเป็นบาน FC น่าจะเป็นเล่นหลังสี่ตัวนะครับ สี่ สาม สาม นะครับเล่น สี่ สาม สาม ผู้เล่นก็ประกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูโมริกนะครับ แบ็กซ้ายไบ เซนเตอร์แบ็กมีสองคนนะครับมีโซมักกับ คอยคอยจักนะครับแล้วก็แบ็กขวาเป็นวิลเลียมนะครับ สำหรับกองกลางนะครับมีสามคนประกอบไปด้วยดอสซันโตส เดมโกจินและก็เชงวานะครับ สำหรับปีกซ้ายนะครับก็คือโรดริโรดริเกสนะครับปีกขวาคืออาร์เตกานะครับ สำหรับกองหน้านะครับก็เป็น โทรปนะครับ เราไปดูเตรียมทีมของ สองกิดิบ FC กันนิดนึงนะครับวันนี้ ผมวางทีมไว้ในระบบ กองหลังสามตัวนะครับกองกลางสี่ตัวนะครับ มีหน้าต่ำตัวหนึ่งแล้วก็มีหน้า เป้าสองตัวนะครับประกอบไป ด้วยผู้เล่นก็มีเดนเน่นะครับผู้รักษาประตูเซเลสตินแบ็กซ้ายนะครับควง กองแบ็กเซนเตอร์แบ็กนะครับ ฟรีด้าแบ็กขวานะครับ กาวิชัยเป็นบัลนี้เล่นปีกซ้ายนะครับโดนานอนะครับวันนี้เล่น ขยับขึ้นมาเล่นกลางนะครับคู่กับ วาโซดานะครับ วัสดานะครับ และ เซมตอฟก็วันนี้เล่นปีกขวาเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมา มาเลเก้นะครับขึ้นมาเล่นเป็นกลางตัวรุกนะครับเป็นตัวจ่ายบอลนะครับ แน่นอนครับศูนย์หน้าก็เป็นหอมรัตและเฟอร์รี่ นะครับ สำหรับแท็กติกวันนี้เราก็เล่นแบบปกตินะครับวันนี้เราเป็นทีมเยือน อาศัยจังหวะ โต้กลับนะครับ วันนี้เราจะอาศัยจังหวะโต้กลับ แล้วก็สไตล์การประกบก็เล่นแบบคุมโซนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตรง นี่กันนิดนึง พลังเพิ่มพลังนิดนึง ใกล้แข่งหรือยัง อีกสองนาที โอเค น่าจะเพิ่มทัน นะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะ สูสีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มพลังกันนิดนึงนะครับ นี่เพิ่มพลังกันนิดนึง อืม เอาละ เพิ่มพลังให้นะครับ อ้าว สิบสี่ โอเคครับ เพิ่มพลังเรียบร้อยแล้ว ปั๊บนะครับ โอเคนะครับ สำหรับพรีวิวการแข่งขันนะครับ สอกิดิบ เอฟ ซี ก็เป็นต่ออยู่นิดนึงนะครับ ใน สถิติของตัวผู้เล่นนะครับ นัดที่แล้วสอกิดิบก็เพิ่งแพ้มานะครับ ส่วนบาน เอฟ ซี นะครับ นัดที่แล้วเสมอมานะครับ ก็มาดูกันครับว่า จะผลจะเป็นยังไงนะครับ การแข่งขันจะเริ่มในอีกหนึ่งนาทีนี้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม YouTube ช่องของผมนะครับ ก็เข้ามาเม้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ เอาละครับ เกมมาแล้วครับ สอกิดิบ เอฟ ซี เสื้อสีฟ้านะครับ พบกับบาน เอฟ ซี เสื้อสีขาวนะครับ วันนี้สอกิดิบ เอฟ ซี ได้บอล ลูกนี้โดนสกัดออกมาก่อน สอกิดิบ เอฟ ซี เป็นฝ่ายครองบอลนะครับ ใน ในแดนของบาน เอฟ ซี ตามตารางคะแนนนั้น สอกิดิบ เอฟ ซี ตอนนี้ลังจ่าฝูงอยู่นะครับ อ้าว ฟีด้าใบเหลือง โดนใบเหลืองแล้ว โอ้โหครับ โดนใบเหลืองเร็วเหลือเกินนะฟีด้า เดี๋ยวต้องไปให้ฟีด้าเล่นแบบระมัดระวังตัวแล้วครับ ปีด้า อืม ปีด้าอยู่ตรงไหน อ๋อ ปีด้าอยู่ตรงนี้ เล่นแบบระมัดระวังตัวหน่อยครับ เพราะว่า คราวที่แล้วโดนใบแดงเลยครับ รู้สึกว่าจะโดนใบแดงไปคนหนึ่งนะคราวที่แล้ว ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อ้าว ได้ลูกฟรีคิกครับ ลูกนี้ยิง โอ้โห ติดบล็อกครับ เกือบไปแล้วครับ ได้โอกาสยิงเลย เป็นบาน เอฟ ซี นะครับ ที่ได้โอกาสยิงฟรีคิกแต่ไม่เข้านะครับ ตรงนี้ตัดบอลได้ ลูกนี้ โอ้โห โดนแย่งไปในจังหวะกำลังจะยิงเลย อยู่ในกรอบเขตโทษครับ สูสีจริงๆครับคู่นี้ ตรงนี้ตัดบอลได้แล้วจ่ายไปที่เฟอร์รี่ อ้าวลูกนี้ก็โดนสกัดอีก เดี๋ยวจะลองเล่นบอลสั้นดูนะครับ แท็กติกการเล่น สไตล์การจ่ายบอล ลองเล่นบอลสั้นดู บอลผสมเน้นการจ่ายบอลสั้นลองดูครับ กองกลางมันแน่นจริงๆ เขาต่อบอลสั้น เขาน่าจะเล่นสไตล์ต่อบอลสั้นนะ ผมดูดูแล้ว โอ้ลูกนี้ ใครยิงอ่ะ ยิงไปชนเสา โอ้โห น่าเสียดาย อืม นะลูกนี้เช็คล้ำหน้าครับ โดนกับดักเช็คล้ำหน้าแล้ว ครบ ตรงนี้ยังยังครับยัง ยังสกัด ดังเหนียวแน่นเลยครับ บาร์ เอฟ ซี โอ้โห บุกเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวบุกเอาประตูให้ได้ครับ หรือจะตั้งรับสวนกลับดี ไปดู สถิติสิอ๋อสถิติของบอลโอเคนะ เล่นเหมือนเดิมดีกว่า ปกตินี่แหละ เอาเริ่มเกมแล้ว แล้วลูกเตะมุมเข้ามา ไม่ถึงครับ ใครเป็นคนเตะมุม ไม่ค่อยได้ นั้นเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนใครเตะมุม ควงเหรอ ควงมุมไม่ดี เอาเฟอร์รารี่ไปเตะมุมดีกว่า นี่ อ่า ใช่ เฟอร์รารี่เตะมุมดีกว่า เฟอร์รารี่ปั่นฟรีคิกด้วย อืม ควงรู้สึกควงจะอ้าวใบเหลืองสองคนเลย ตายหาแล้ว ต้องไปปรับ เอาหนึ่งศูนย์นะครับ ใครยิงไม่รู้เลยกำลังจะปรับทีม ดูที่ใครยิงหอมรัดครับ อือ ยิงได้แล้ว ยิงได้สักทีนะ อืมโดนสกัดออกไป บอลสั้น พลิก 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 โอ้ลูกนี้เลี้ยงเข้าหาผู้รักษาประตู ไม่จ่ายละไอ้น้อง อืม เล่นสไตล์บอลสั้นดีกว่า เพราะว่าตัวเล็กกว่า โอ้ เซมตอปครับลูกนี้แบ็คขวาครับยิงอีกแล้วเซมตอป สอง เฟอร์รี่ ชิปตันเฟอร์รี่ ลูกนี้เป็นประตูครับ ชิปตันเฟอร์รี่ครับ โอ้โห ลูกนี้หอมรัดมา โอ้โดนตัดได้ โดนสกัด ในโต้กลับบ้าง อยู่กับควง ควงตามไป ควง โอ้โห ควงสกัดไม่ได้ วิลเลียม วิลเลียมพาขึ้นมาทางกลับขวา ลูกนี้ ไบรท์ โอ้โห สกัดออกไปได้หวุดหวิดครับ สกัดออกไปได้อย่างหวุดหวิด เซมตอฟโยนข้ามฟากมา กาวิชัยมา โอ้โห กาวิชัย หอมรัด หอมรัด ยิงลูกนี้ โอ้โห เป็นประตูครับ หอมรัด หอมรัดยิงลูกนี้ เป็นประตูครับ โอ้โห สวยงามจริง เอาครับ จะเอาคืน ได้สักประตูไหม บาน เอฟ ซี บาน เอฟ ซี วิลเลียม วิลเลียมบิกขวา มุมธง เปิดเข้ามาลูกนี้ โอ้โห กองหลังยังดีครับ สกัดออกไปได้ ล้ำหน้านะครับ หอมรัด โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแข่งขันคู่ระหว่าง สอกิดิบ เอฟ ซี กับบาน เอฟ ซี นะครับ ผลเป็น ที่ ก็เป็นผลชนะของสอกิดิบ เอฟ ซี นะครับ เอาชนะไปด้วย สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับคนรักฟุตบอลเหมือนกัน แล้วก็รัก Top Eleven ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ